อาติ อาติ เอา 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 กราบทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องซีเบิร์ดสุขุสุคน จะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศทางโลกกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าเนาะพี่น้อง สบายดีปีใหม่ลาวเนาะพี่น้องสงกรานต์มาฮอดแล้วเนาะ ไปสิไปดินมองใดเจใดก็ชวนลุงหนวดเด้อ ผู้ใดมีเงินมีคำนะเนาะผมมีเงินไปนี่ จักสิไปจั่งใดลุงหนวดก็ได้เนาะ ตอนนี้กับแม่กับลูกเพิ่นพี่น้องเลยเห็นอาบน้ำ ให้กันอยู่ให้จอนนี่เดี๋ยวให้ตอนให้อาร์ตี้พี่น้องเลยเนาะตื่นนอนมาเห็นเพิ่นกันก็เงียบอยู่ สามองค์เพิ่นเนาะพี่น้องไปเบิ่งไปส้มกัน แม่กับลูกเพิ่นพากันเฮ็ดเพียงแต่เช้าแท้อันนี้ ฮะ โอ้ย
นะ
เฮ็ดจังอันนี้
อาบน้ำสงกรานต์สบายดี
อาบน้ำจอนนี่ เด้อ
อาบน้ำสงกรานต์
สบายดีเด้อฮะอาร์ตี้ อาร์ตี้
มาแพ็กมา
เอาเอาเอา เอา ครับบ่ได้ใส่โอ้ย
ไปหนึ่งลูก ก็แล้วไปแล้ว สีนั้น
เอาบาดนี่ หึ ยัง โอ้เล่นสงกรานต์แต่เช้าเลย อาร์ตี้
การทั้งอ้ายทั้งน้อง
สบายดีไหมสบายดีป้าลุงอยู่ฮะ
สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับก่อน
ไว้
สวัสดี
ไปป้าลุงเด้อ โอ้ย <laughs> เอาแล้วเขาเล่นน้ำแล้ว
แม่เฮ้ย
อาบน้ำมากันนี่พี่น้อง
มัดบ่ได้ มัดยังไงกันนี่ อาบน้ำจอนนี่อาบน้ำของมือ
ติดตรงสงกรานต์มากันนี่ก่อนมื้อนี้พี่น้องเว้ย
จอนนี่อาบน้ำของมือได้จอนนี่เบิ่งเบิ่งแม่เบิ่งเบิ่ง
โอ้
สิได้ไปไส สิเมื่อบ้านหาแม่ใหญ่
เมื่อบ้านบ่มื้อนี้นะ
แม่น สิเมื่อบ้านแก้งกอกเมื่อเมืองจำพรเมื่อผูกแขนพ่อใหญ่ ตอนนี้อยู่กับไผได้ตอนนี้นี่เนาะ
ที่นี่อยู่กับไผบัดนี้
อยู่กับไผตอนนี้แม่อยู่เฮือนเลยตอนนี้
แต่นี่มันอยู่แล้วเนี่ย
นี่ถ้าแม่อยู่เฮือนจังนี้ อาติบ่เมื่ออาติกะ
อาติอยู่เฮือนบ่อาติ
อาติบ่เมื่ออาติ
อาติ น่ะซบจนเละ ใช้แล้วรถ เอารถมาอาบน้ำบ่น่ะ นี่นะอ่างน้ำจ้ะน่ะ โอ้ย
บ่มีเงินซื้อค่ะ
พากันออกมาอาบแต่เช้ามันบ่อยนะ
เช้า
โอ้ย อ่างน้ำ
มีเงินซื้อ
อ่างน้ำมาตีอยู่น้อง
เขาชามสักผายแล้วบ่มีเงินซื้อว่า พ่อบ่ซื้อให้พ่อบ่มีเงินพ่อเบิดเงินเลย
ซื้อให้เดี๋ยวบ่มีเงินเด้อจ้ะ เนาะ ดินน้ำจนเละพี่น้องเป็นเด่นสงกรานต์ เขาจะเอาแต่จะเป็นดินตั้งแต่ย่ำใดด้วยนี่
แต่เช้าตั้งแต่มาแต่ตัดผม มันไปตัดผมอยู่เฮือนนั่นพอเชียวเพิ่นแล้วก็ มาอาบน้ำเลย
ครับ เด่นน้ำสงกรานต์ทั้งคนทั้งจนนี่
จะติ้งจะติ้งเพิ่นอยากกินปิ้งตับปิ้งตับไผอยู่ในหันน่ะปิ้งตับจะนี่หรือจะอาติวะ
จะเป็นของ อาร์ตี้แล้ว เมื่อบ้านประเทศนี้นะเมื่อ
ผูกแขนพ่อใหญ่ เพิ่นเฮ็ดคู่ปีดอกอันน่ะ ผูกแขนแล้วก็สังฆทานพระเข่าว่าเลยนะ
ผูกเมื่อใดเริ่มผูก
มื้ออื่น
แต่เมื่อมื้อนี้
เมื่อมื้อนี้ผูก13ผูก13แล้วก็สังฆทานพระเข่า12เอ้ยบ่แม่น13คือกันหักตอนเช้า ใส่บาตรแล้วแล้วก็ผูกแขน เอาผัดชีเหอะ ใส่บาตรแล้วผูกแขนแล้วก็เฮาก็มาตอนแลง
ค่ำหมดนะ
บ่แล้วค่ำผูกแล้วแล้ว
เมื่อจักโมงนี่
มื้อแลงนี่
มื้อนี้แหละ
เอางัวเขาคอกแล้วก็เมื่อแล้ว 3 โมง
ฮะ
3 โมง 4 โมง
3 โมง 4 โมง
เมื่อก็บ่ได้ป้าลุงเอ้ย
มีคนอยู่
พุ่น
มีคนอยู่เฮือนได้เนาะ
เมื่อก็บ่ได้
เมื่อ เนี่ยมันงัวพี่น้องมีคนอยู่
งัวอันนี้ก็พอเชียวอาติเพิ่นเบิ่งให้แล้วก็ เมื่อ
อาตีเมื่อคนสิบลักม่วงอาตีบ่นี่ เนาะ
บ่ลักดอกไปซื้อ
ม่วง นั่นเนี่ยม่วงโลเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้โหบ่แม่นมะม่วงแอปเปิ้ล ที่แรกว่ามะม่วงแอปเปิ้ลแหละบัดนี้มันใหญ่มันเป็นโลเลย
แอปเปิ้ลนะแอปเปิ้ลเนี่ยแอปเปิ้ลโลอ่ะคนละแอปเปิ้ลด้วยกันนั่นแหละ คือสิแม่นซั่นแหละ อันนี้ยังไงบ่ได้เต็มที่เลยเนาะ พี่น้อง
ยังไงบ่ได้เต็มที่ยังบ่ได้ฮอดงานกำหนดมัน ยังบ่ได้เป็นแกนได
ยังบ่นี่
ขอยพาเบิ่งมื้อยังบ่ได้เป็นแกน
แซ่บอยู่บ่เป็นจังได
บ่ได้กิน
เอ้า
<laughs> พาเบิ่ง
คือว่าบ่กิน
มันก็สมแล้วมันดิบบ่
คะแนนว่าชาบรรบุรุษนี่ป้าต้นยันงาฮักเนาะ เนี่ยดูแบบ นี่เลยพี่น้อง คมดกอ่ะ ได้เหลืออยู่พอเท่าไหร่
มีแต่คนขอแนวขอพัน จังหวะอันต่อกิ่งไว้หาคันสิได้คันบ่ได้แล้ว
ใช่ จอนนี่เห็นยังไงนี่
อย่าออกมาบัดนี้อย่าออกมาบัดนี้
อ่านมามันดีๆเนี่ย ไปเลย
อย่าเอาเข้าเฮือนนะ ออกนอกเด้อ อย่าเอาเข้าเฮือนเด้อ อย่าเอาขี้ดินเลย
ต่
เสือขี้ดิน
อกิ่งมันคือต่อสั่นแท้
ฮะ
คือบ่ต่ออยู่พี่เลย
บ่แล้วต่อพุ่นมันก็บ่ได้แหละ
มาบ่
มันต้องต่องาน้อยแล้วก็
มันต่อกิ่งไปปลูกใหม่ ปลูกอีกพี่น้องเลย
เอามาปลูกอยู่แจ้พุ่นว่ะ ต่อกิ่งเอาคันสิต่อหลายก็ย่านมันนั่นน่ะมันเป็นหมาก
นี่อันนี้ผมบอกอย่างนะ
ในมอง อันนี้ยังวะ เขียวเสวย
จะสวยวัน ม่วงมันกกได้ถึงม่วงมันน่ะ
ม่วงมันตายแล้ว
โอ้อันแบ่จองฮักตะกี้เห็นบ่ <laughs> ม่วงมันแบ่จองฮัก กกผักกาด ผักบุ้ง แก่แล้วพี่น้องมันแก่มันนั่นนะมีตูนางตูใบแมงลักนางตูได้หน่อยเนาะโอ้ย โอ้ เป็นเทศงานแจกได้เนาะ
บ่แล้ววันศีลเพ็งมานี่
อ๋อสินเพลงเพลงน้อยเพลงใหญ่
เพลงใหญ่แล้วมื้อนี้ค่ะ
โอ้ ใบเตยก็มีได้พี่น้องเฮือดงหนวดนี่ ต้มชนะกบนาวนี่ก็3 ปีเลยพี่น้องยังบ่ทันใหญ่อยู่นะ คือสิใหญ่แล้วบัดนี้เนาะ
ใหญ่คง
คือ เพราะว่ามันเริ่มถอนเลย นี่
อันนี้ก็ต่อกิ่งคือกันนั่น
เริ่มใหญ่แล้วบัดนี้ ระวังแต่อาตี้กับมาหมุน บักนาวหน่อยกับบักตี้น้อยเฮ็ดจนหมุนเบิด
น้ำนี่ก็
เพราะว่า
ต่อกิ่งป้าแป้งต่อกิ่งเอาคือกัน
ต่อกิ่งตินี่ติ
แม่น ต่อกิ่งเอา
เอา บาดนี่
ต่อกิ่งเล็กกิ่งเก่าก็สีนะเบิดเลย ตัดออก นะ
กระมัง เพิ่นคนอื่นเขาเพิ่นดิ่นใส่อันอย่างนะเพิ่นเอิ้นอย่างนะ
ใส่อ่างสิ
ใส่อ่างยางกันบ่
เพิ่นบ่มีอ่างเพิ่น
เพิ่นดิ่นใส่กระซ้ำ หาตี บ่ได้จักฮ้อนจักหนาวนึ่งน้ำนี่เห็นอยู่แสนแม่นแล่ทั้งรถพี่น้องเอ้ย หนาว
เช้าเลย
รุ่นหนาวเท่าใดก็อย่าคำมีน้ำนี่แม่นไปโตนอย่างเดียว
เช้าเลย อาบน้ำให้หมาแล้วก็อาบน้ำให้คนบัดนี้เบิ่ง อาบน้ำให้หมาแล้วก็อาบน้ำให้คน เด้เด้เด้เพิ่นหนาวเลยได้เลย
นะ
หนาวจะขึ้นเลย
ใช่บ้างหนาวบ่ลูกหนาวบ่
แล้วจ้ะ
เออ
หนาวแล้วจ้ะ
หนาวแล้วตื่นแต่เช้าจะไปดิ่นย่ำเลย ตื่นนอนมาเห็นอยู่ กระซ้ำต่อมต่อมอยู่
ไปตัดผมมาแล้วก็ อาบน้ำเบิ่ง พอเซียวเพิ่นพอแฝดตัดให้แล้วก็
เขาบอกขโมยเอาคำอันนั้นมาแน่ ปกติ
พอแฝดตัดผมให้
โอ้มันสินเพ่งเนาะนึกว่าประเทศนั้นงานเจก <laughs> เดือมือรุมวัน
หนาวเลยหนาวแล้วหนาวแล้วจ้ะไปไป ไป
คำบ่ได้มือติ
บ่คำกันเลยนะ เอาหัวเขาไว้แต่เว้นแล้วก็
ว่าเขาบอกนั่นสิออกไปเบิ่งงัวอยู่หน้าก็มันเจ็บตา
เอาว่าตัวใดนะ
ดังไง
ฮะ
อีดังไงอะ
โอ้ยเอายังไปใส่ค่ะบัดนี้
จักแล้ว
จะว่าเขียดอีโม่เหี่ยวใส่ปกติออกคือกันได้
ฮะ
ปกติออกไปเบิ่ง ไปใส่เสื้อผ้าค่ะปะ ไปใส่เสื้อผ้าแล้วก็ไปต่อคลิปหน้าก็ได้ บอกปาลุงไว้
นะบอก
สวัสดีครับเปิ้ล
สบายดีกันดู
สวัสดีครับ
<laughs> หนาวหนาวพี่น้องจะเละ <laughs> ดินนี่ก็
มีแต่บักจันนี่
ดินน้ำก็เศร้า
ไปใส่เสื้อผ้ากันใส่เสื้อผ้ากัน
อยากร้อนอยากหนาวก็ไม่ได้สนใจเลยพี่น้องเลยแบบ ขอแต่ว่ามีน้ำนี่กระซ้ำโตอย่างเดียว มานี่ เมื่อบ้านพี่น้องเมื่อ บ้านของ แม่เฒ่าลุงหนวดเนาะอยู่ บ้านเพียกาพี่น้องเลย เป็นเพียกา เมืองจับพร แขวงสะหวันนะเขต แล้วแก้งกอกพวกอะไรพี่น้องเลยเนาะ เพิ่นที่ สงกรานต์เพิ่นที่จัดทุกปีพี่น้องเลยเพิ่นที่จัด เป็นงานผูกแขนผูกคอต่อแขนเพิ่นเนาะแต่ละปีก็ นี่ครับ เพิ่นโทรมาเมื่อวานเนี่ยพี่น้องเอ้ย ตอนแรกก็ยันสิบ่เมื่อแบบบ่มีคนอยู่ว่ะ แต่ที่นี่พอดีมีทั้ง หมู่ กันคนข้างเฮือนเดี๋ยวเพิ่นว่า สิเอางัวผูกให้ออกให้เพิ่นก็เลยเมื่อบาดได้กินบ่มีคนอยู่ เฮ้ยเนาะ อากาศก็เอา ฮะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ามีอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ถ่ายภาพบรรยากาศอาตีอาบน้ำพี่น้องเว้ยเนาะสบายดีปีใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องซีเบิร์ดจุขู่จุคนปีใหม่ลาวเฮามา ฮอดจอดถึงเลยเด้อมื้ออื่นนี่ได้พี่น้องเนาะสิไป ดิ่นทางไหนเด้อมื้ออื่นเนาะชวนกันเด้อผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ได้ลุงหนวดบ่มีเงินไปนำนี่เนาะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องซีเบิร์ดจุขู่จุคนอยู่ดีมีแฮง